สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่มพนักงานร้านมือถือ ให้คนพิการหยิบลอตเตอรี่ให้สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่ง ฮือฮาพบผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวนหนึ่งใบ จำนวน หก ล้านบาท อยู่ที่ห้างโลตัสสาขานครนายก ทราบชื่อนายพีรพลอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นพนักงานของร้านจำหน่ายโทรศัพท์ ใต้ฟ้าเทเลคอม ที่เพิ่งกลับมาจากการไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองนครนายก นายพีรพลเล่าว่าได้ไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก และได้พบคนพิการนั่งขายลอตเตอรี่อยู่หน้าประตูห้าง จึงบอกให้คนขายหยิบลอตเตอรี่มาให้หนึ่งใบ จนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ตนได้นำลอตเตอรี่มาตรวจดู พบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ส่วนเงินที่ได้มาจะเก็บไว้เป็นทุน และจะนำบางส่วนไปทำบุญทำทานต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ